สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Jirapat Ritloy ชื่อเล่นชื่อนิว อายุ สิบแปด ปี จบการศึกษามัธยมศึกษาจากโรงเรียนสารวิทยา กรุงเทพมหานคร แผนการเรียนวิทยาการกีฬา เกรดเฉลี่ย หก เทอม สามจุดสองสาม ครับ อุปนิสัยของผม ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบการเข้าสังคม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือการมีมนุษยสัมพันธ์ต่อบุคคลรอบข้างตัวที่ดีครับ งานอดิเรกที่ผมชอบทำคือ การเล่นฟุตบอล ออกกำลังกาย ฟังเพลง ดูหนังและสารคดีครับ ความสนใจในสาขาวิชานี้ ผมมีความสนใจในสาขาวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบสังเกตพฤติกรรมของผู้คน แล้วผมก็ยังสงสัยว่าทำไมผู้คนในสังคมถึงมีความคิด พฤติกรรม การใช้ชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ผมเคยได้ดูคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมของผู้คนแต่ละกลุ่มแต่ละยุค จึงทำให้ผมได้เข้าใจว่า คนแต่ละกลุ่มนั้นมองโลกที่แตกต่างกันออกไป เนื่องจากมีตัวแปรภายนอกและตัวแปรภายในที่แตกต่างกัน ทำให้ผมสนใจในสาขาวิชานี้ เนื่องจากสาขาวิชานี้จะทำให้ผมได้เรียนรู้ในเรื่องที่ผมสนใจและเรื่องอื่นๆด้วยครับ ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชานี้นะครับ ผมเคยได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบริจาคของให้กับเด็กบนดอย โดยเป็นการรวบรวมเงินบริจาคกับครูที่ปรึกษาแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาต่างๆ แล้วก็เสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้ว หรือของที่ไม่ได้ใช้แล้วนำมารวมไว้กับครูที่ปรึกษาครับ เพื่อให้ครูที่ปรึกษานั้นเอาไปบริจาคให้กับเด็กบนดอย โรงเรียนห้วยแม่โต สาขาห้วยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ครับ เวลาที่ผมได้ทำกิจกรรมแบบนี้นะครับ มันทำให้ผมรู้สึกมีความสุข ที่ได้ช่วยเหลือคนที่ขาดแคลน ให้มีเสื้อผ้าได้ใส่ มีอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาต่างๆ หลายชนิดให้ใช้ ทำให้ผมเห็นถึงความแตกต่างของคนแต่ละพื้นที่ที่มีโอกาสไม่เท่ากันครับ ถึงมันจะเป็นของเพียงเล็กน้อย แต่ผมก็ยินดีมากครับ ที่ได้ช่วยเหลือครับ ความมุ่งหวังและคาดหวังต่อชีวิตในอนาคตนะครับ ผมคาดหวังให้ตนเองพัฒนาให้ดีขึ้นอยู่เรื่อยๆ ทั้งด้านความรู้ ด้านความสามารถ ด้านอื่นๆ รวมกระทั่ง ด้านที่ช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่จะทำได้ครับ ผมจะนำความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีมาปรับใช้ในด้านการทำงานและชีวิตประจำวันครับ ในอนาคตผมอยากทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาสังคมครับ ผมจะนำความรู้ความสามารถในสาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามาปรับใช้มาวิเคราะห์ในด้านสังคมให้พัฒนาดีขึ้นครับ สุดท้ายนี้ผมคาดหวังว่าท่านคณะกรรมการจะรับผมเข้าเป็นนิสิตคณะสังคมศาสตร์ สาขาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ